ตอนนี้ก็จะถอนให้ดูเลยนะครับ ถอนดอกนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าดินนี้ถอนง่ายไม่ต้องขุดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเจอประมาณนี้ อืม นี่นะครับ ดูน่ากินมากๆเลยนะครับ
โดดเดินระวังนะมีมีตุ่มๆอยู่
อืมมีตุ่มด้วยเหรอ
นี่เนี่ย
แสดงว่ามันยังขึ้นไม่หมดนี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่า โอเคนะครับนี่สวยสวยงามมากๆเลยนะครับ อืม
จอร์จ
น่ากินมาก
จอร์จเดินตั้งไกลมาเจอขากลับล้วนๆ
ๆ เฮ้ยหลุดไม่เป็นไร ดอกนี้อืมเดี๋ยวจะ นี่เห็ด เห็นไหมครับ รอยมันล้มนี่แสดงว่าอ่ามันขึ้น รากมันอยู่รากมันอยู่ใกล้ผิวดินนะครับ ตอนนี้เราก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราอาจจะใส่ถุงแล้วก็จะเอากลับไปทำแกงกินนะครับเพราะว่าใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปช้าอ่าแม่ทำกับข้าวเสร็จอีกนะครับเพราะว่า อ่ากลับไปให้ทำกับข้าวก่อนนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอนอ่าตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ อ่าเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับมาพบกับผมโด้เด็กดอยเช่นเคยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับโดก็จะพาอ่า ท่านผู้ชมทุกคนนะครับพาพี่ๆอ่าไปสำรวจป่าแถวบ้านนะครับช่วงนี้ก็มีฝนตกมั่งอ่าแดดออกมั่งอากาศมันแปรปรวนบ่อยนะครับก็ ถ้าอากาศมันร้อนมากฝนตกมากอย่างเงี้ยเผื่อๆจะมีเห็ดอาจจะขึ้นนะครับก็ผมจะลองอ่าไปสำรวจดูนะครับเผื่อๆจะได้เห็ดมามั่งนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้ยังไงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจป่ากันเลยนะครับไปกันครับ ตอนนี้นะครับอ่าผมเจอเห็ด อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าดอกใหญ่มากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเจอ ให้ได้ดูครับ นี่มันคือเห็ดอะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าดอกใหญ่มากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับมือผมนะครับดูมือขนาดมือผมเนี่ยดอกเล็กเนี่ยยังใหญ่กว่ามือผมเลยนะครับและเนี่ยดอกใหญ่มากๆเลยครับ ถ้าเทียบกับมือผม แต่ผมไม่ทราบว่ามันคือเห็ดอะไรนะครับ อืม ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับอืม ธรรมชาติธรรมชาติช่างงดงามจริงๆนะครับ ลองดูลองดูข้างข้างใต้เห็ดนะครับ ชืบ โอเคครับอ่าเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอเห็ดอีกแล้วนะครับ ผมไม่ทราบว่ามันคือเห็ดอะไรนะครับ เห็ดโคนที่ผมหาเนี่ยผมไม่เจอเลยนะครับ ผมก็จะเจอแต่เห็ดอะไรประมาณนี้ครับ นี่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่เจอนะครับเจอแต่เห็ดเมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเรียกว่าต้นอะไรนะครับอ่าที่มันขึ้นตามพื้น เนี่ยครับ ผมผมดูมันสวยมากเลยนะครับมันจะขึ้นเป็นจุดๆๆๆเนี่ยครับหลายจุดเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นต้นเล็กๆนะครับ นี่จะมีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมอาจจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะครับ สวยงามมากครับ อ่ามันจะเกาะตามพวกอ่าแผ่นไม้อะไรพวกนี้ครับเนี่ยสมมุติว่าอ่าที่ผมจับนี่เป็นแผ่นไม้ใช่ไหมครับอ่าแล้วมันก็จะเกาะไว้อย่างนี้เนี่ยครับ สวยงามมากครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ นี่ก็คือเห็ดอะไรนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับมันขึ้นตามไม้เนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือว่ากินไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมผมว่ากินไม่ได้นะครับเพราะผมไม่เคยเห็นอ่าชาวบ้านหรือว่าใครกินกันครับ สวยมากครับ ธรรมชาติสำหรับผมก็สวยงามเสมอนะครับ อ่าผมไม่ทราบว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะครับแต่ว่าสวยสวยงามมากนะครับถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกชื่อได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เจอเห็ดอีกแล้วนะครับ ผมไม่ทราบว่ามันคือเห็ดอะไรนะครับทุกคน นี่ครับ อ่า แต่ดูสวยมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับ ขึ้นตามป่าบริเวณอย่างเงี้ยครับขึ้นใกล้ๆท่อนไม้ ก็ไม่ทราบว่ามันกินได้หรือไม่ครับแต่สำหรับผมถ้า <laughs> ไม่ใช่เห็ดที่ผมไม่รู้จักนี่กินไม่ได้แน่นอนครับ เพราะเคยมีประวัติมาเยอะครับสำหรับคนที่กินเห็ดผิดอย่างเงี้ยครับ โอเคเดินเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ผมได้เดินมาเจอเห็ดโคนแล้วนะครับที่เราตามหากันแต่ว่าเป็นดอกเล็กนะครับ เจอประมาณสองดอกนะครับ นี่ ดูชัดๆนะครับนี่นะครับเห็ดโคนนะครับ โอ้ แต่ว่าเป็นดอกเล็กนะครับ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็กินกินได้ครับ
ฮะ
ฮะ
เจอปะ
เจอดอกเล็กอยู่สองดอกเนี่ย
เจอปะ
ใช่ดิ
เนี่ยเมื่อกี้กูเดินมาอย่างนี้กูเจอตรงนั้นข้างหน้ามึงหน่อยหนึ่ง แต่มึงเรียกกูเคลียร์เจอเห็ด ไม่ได้หาเลยนะ
นี่นะครับดอกสวยมากๆเลยนะครับ โอเคครับ โอ้อยู่
เมื่อเช้านี่แหละมั้ง
อยู่ข้างในนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค อ่ามาถึงแล้ว
นี่มันแกเจอเท่านี้
แม่คิดว่าจะแอบเหรอ อืมนี่นะครับ ดอกเล็กก็ กินได้นะครับ จะดอกเล็กดอกใหญ่ ตอนนี้เพื่อนบอกว่าเจอเห็ดนะครับ
มาดูมาดู
นี่
ให้ดอกเล็ก
อ๋อนี่ครับ โอ้ยนี่นะครับ ท่านผู้ชม
นี่แหละประมาณนี้
เห็ดที่เราตามหานะครับ
ให้ดอกเล็กเนี่ย
แต่ว่าดอกเล็กนะครับเห็ดขนดอกเล็ก
ที่ข้างล่างนี่หนึ่งดอก
นี่ นี่นะครับ สวยงามน่ากินมากครับ นี่เราก็ทอนมาเลยครับ
นี่ข้างล่างนี่หนึ่งดอกเล็ก
โอเค อันนี้มันเน่าแล้ว
เดินดูนี่มันเป็นชื่อชอบเดินห้วยนี่แหละผมต้องเดินข้างๆห้วย เดินไปถึงนู่นแล้วฝ่ายเลยนะ ไม่เดินกลับนะ
อืม อืม
นั่นนะดอกเล็ก
ก็อยู่นี่ดอกหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอกับอากอเนี่ยครับ อืมสิ่งนี้ผมไม่ทราบว่าแถวบ้านท่านผู้ชมเรียกว่าอะไรนะครับ แถวบ้านผมนี่เรียกว่าอะไรผมยังไม่รู้เลยครับรู้แต่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าลอฮิซิคีนะครับอ่าเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะครับเวลาใครมีปัญหาเรื่องหูเนี่ยหรือว่าเป็นหนองในหูหรือว่าปวดหูดำน้ำน้ำเข้าหูแบบอ่าทุกปัญหาของหูครับเขาเอาอันเนี้ยครับเอาเป็นลนกับไฟแล้วก็เอาใบเป็นลนกับไฟแล้วก็บีบน้ำของอ่าดอกไม้ชนิดเนี้ยครับลงไปในหูแล้วก็จะหายไวมากนะครับ เอาดอกใหญ่เหรอ โอเค โหตอนนี้เพื่อนเจอเห็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม เจอแล้วครับ โหนี่ครับ ดอกมันล้มอยู่นะครับ
เดินนู่น
อืมเดี๋ยวจะ นี่เห็ด เห็นไหมครับ รอยมันล้มเนี่ยแสดงว่าอ่ามันขึ้น รากมันอยู่รากมันอยู่ใกล้ผิวดินนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนขุดให้ดูนะครับ ไม่ต้องขุดแล้วมั้งถอนแล้วมั้งเพราะว่ามันบานแล้วโอเคตอนนี้เพื่อนจะขุดแล้วนะครับ อืม
อืมเนี่ยดึงก็หลุดแล้ว เริ่มเน่าแล้ว
อ๋อนี่มันก็เริ่มอ่า เป็นเห็ดโคนเริ่มแก่แล้วนะครับ แต่ก็อืมกำลังอร่อยนะครับต้มน้ำปลาต้มมาม่า ก็ไม่ถือว่าอ่าน่ามันแก่เกินไปนะครับ อืม นี่นะครับแต่ละดอก นี่โหนี่ต้มน้ำปลานี่อร่อยมากๆเลยนะครับ
ง่ายหน่อยนะ
โอเคครับแล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกดอกสองดอกนะครับตอนนี้ก็ ถอนมาแล้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชม โหน่ากินมากเลยนะครับ
โคนจ้า
นี่แต่ละดอก อืม โอเคครับ
หวานเจี๊ยบ
ไปกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาเจออา เห็ดโคนนะครับดอกใหญ่นะครับแต่ว่ามันเพิ่งมันเพิ่งตุ่มนะครับนี่ครับแล้วก็ดอกนี้ก็เพิ่งขึ้นนะครับเนี่ยแสดงว่าอ่ามันยังไม่ขึ้นนะครับ
กำลังขึ้น
เอ่อกำลังจะขึ้นแล้วก็ ส่วนรอบๆนี้ผมก็จะไม่คุยหาเลยครับเพราะผมยังไม่เจออ่าผมจะมาดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับจะต้องขึ้นเยอะกว่านี้แน่ๆครับเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งขึ้นดอกตุ่มๆนี่ครับเพราะว่า
ดอกใหญ่อะ
อ่าดอกใหญ่นะครับมันยังไม่โผล่มานะครับ ส่วนอันนี้ก็อ่าแบบเป็นมันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าโดนเต่ากินนะครับดูจากรอยฟันนะครับอ่าเป็นเต่ากินนะครับ
ดูดูดิให้ให้ดูดิ เนี่ยมึงไปใส่ใกล้ๆดิ
แล้วนี่ก็คือขาเห็ดนะครับดอกใหญ่มากนะครับที่อ่าโดนเต่ากินไปนะครับ
มึงว่าจะนิ้วโป้งมึงว่าส่งนิ้วให้ดู
นี่ <laughs> ดูดูนิ้วโป้งผมนะครับเหลือกระตี้หนึ่งกับเห็ดเนี่ยโอ้โหดอกใหญ่มากๆนะครับแต่ก็เอาไปกินได้นะครับเอาขาเห็ดเนี่ยไปกินได้นะครับ นี่ไปต้มน้ำปลา โดนโดนเต่ากินนะครับเนี่ยชุดเนี่ยครับนี่ แต่ก็สามารถกินได้ครับเพราะว่าเราหากินครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
โดเห็ดโด
เจออีกแล้วเหรอ กี่ดอกอะ
ดอกใหญ่สองสามดอก
ดอกใหญ่เหรอ ใหญ่แค่ไหนกันอุ้ยดอกเบ้อเร่อเลย โห
อย่างใหญ่อะ ดูมือดิ ที่เลยอะ
<laughs> ใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว นี่กำลัง
อืม
โหนี่เน่า
ยังกินได้กินได้มันยังกินได้อยู่
อ๋อ อืม
โหท่านผู้ชมดอกใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย <laughs> ดูมือผม มือผมก็เห็นเนี่ย
นู่นอีกดอกหนึ่งใช่ใช่
นี่ดอกโอ้นี่ดอกหนึ่งนะครับดอกใหญ่นะครับเดี๋ยว อ่ามาดูกันนะครับ นี่ อืมเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับ อืมเหมือนล่มเลยนะครับ ดอกใหญ่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่มาดูมาดูช็อตนี้ดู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  จะพอกัน
อ่ะเราเอาเอาช็อตนี้
ไป
อืม เอาให้ได้รากเยอะๆนะรากมันอร่อย
หน่อยเดียว
โห
ดู ไป
<laughs> นี่ ท่านผู้ชมครับดูนะครับดอกใหญ่มากๆเลยนะครับ
ลองเอาไว้เฮ็ดดอกเล็กดิ ดอกเล็กนี่อ๋อ
ช่วงแรกๆนะท่านผู้ชมที่ผมมาเจอเห็ดดอกเล็กนะครับ นี่ครับมาเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้ดอกเล็กนะครับอ่ะอันนี้ดอกใหญ่โอ้โห แตกต่างกันมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินทางหากันต่อครับ ครับผม เห็ดเหรอ โอ้ยใช่เว้ยใช่ใช่ใช่ โอ้ยเห็ดเจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหหลายดอกเลย รอบนี้
นี่ได้นี่ได้
โห นี่นะครับดอกหนึ่งแล้วก็นี่ นะครับ แล้วก็นี่ โหแล้วก็นี่ โหแล้วก็นี่อีกนะครับ อ๋อแล้วก็แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ
นี่กำลังตูม
โอ้โห โอเคเดี๋ยวจะให้อ่าเพื่อนถอนเลยนะครับเพราะว่าใกล้มืดแล้วเราต้องต้องรีบนะครับโอเคตอนนี้ก็จะถอนให้ดูเลยนะครับ แล้วถอนดอกนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าดินนี้ถอนง่ายไม่ต้องขุดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเจอประมาณนี้ อืม นี่นะครับ ดูน่ากินมากๆเลยนะครับ
โดดเดินระวังนะมีมีตุ่มๆอยู่
อืมมีตุ่มด้วยเหรอ
นี่เนี่ย
แสดงว่ามันยังขึ้นไม่หมดนี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่า โอเคนะครับนี่สวยสวยงามมากๆเลยนะครับ อืม
มันจอร์ด
น่ากินมากๆ
จอร์ดเดินตั้งไกลมาเจอขากลับล้วนๆ
<laughs> เฮ้ยหลุดไม่เป็นไร ดอกนี้มันยังไงก็กินได้
มีดอกตูมมีดอกนึงใช่ดิอย่างดีได้ดอกตูมใกล้ๆดอกที่มันได้
นี่เป็นไงครับ น่ากินมากๆเลยนะครับตรงนี้ต่อถอนตรงนี้ต่อเลยนะครับ อืมดอกนี้เสร็จละ อันนี้ท่านผู้ชมครับยังตุ่มอยู่เลยนะครับดอกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดอกตุ่มไม่ขุดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด เพราะว่าถ้าถ้าดอกบานอะถอนได้อยู่ นี่ โอเคไปกันต่อครับ
มันมีบ่ดอกตูม
ตอนนี้เราก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราอาจจะใส่ถุงแล้วก็จะเอากลับไปทำแกงกินนะครับเพราะว่าใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปช้าอ่าแม่ทำกับข้าวเสร็จอีกนะครับเพราะว่า อ่ากลับไปให้ทำกับข้าวก่อนนะครับโอเคครับ ครับสำหรับวันนี้ก็อ่าผมก็ได้มาเดินสำรวจดูป่าแถวบ้านนะครับ ก็มีเห็ดขึ้นจริง ๆ ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีตุ่มๆอีกนะที่อ่าเราจะมาหาในคืนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้ยังไงมันก็ต้องขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าเราเจอดอกตุ่มเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะจะไม่ไม่ทำไม่ขุดนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็พอได้กับข้าวนะครับ ก็ประมาณสองโลกว่านะครับ ก็แบ่งแบ่งกันก็ได้จะได้คนละโลกว่านะครับ ยังไงมื้อนี้ได้เห็ดกินแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องรีบกลับไปให้แม่ทำกับข้าวแล้วนะครับ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ